แค่ไหน ก็เหมือนเดิมก็กลับมาแอบเอากันคบกันเหมือนเดิมอีกอ่ะ
อืม
ฉันก็เลยไม่รู้ว่าตกลงใครด้านใครมึน
อืมเอาพี่ก็ต้องว่าผู้หญิงได้สิมันก็ข้างเดียวมันก็ไม่ได้หรอกพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็ต้องดูคนของพี่ด้วยมันไม่ใช่
ก็ใช่ครั้งเดียวมันก็ไม่ดัง ถ้ามันจะไปเอาเธอมันไปหาเธอเธอไม่ติดต่อกับมันเธอไม่ให้มันเข้าไปหาแล้วมันจะหน้าด้านให้คนมากระทืบมันเลยใหญ่โตนะก็ให้คนมากระทืบพวกเยอะก็กระทืบมัน
อืม หรอ
เออ
มันก็คงกลัวพี่มั้งพี่ก็คงใหญ่โตมั้งก็คงไม่กล้าเลิกกับพี่กลัวมันไปทำอะไรมั้ง
ฉันไม่ได้ใหญ่โตหรอกฉันก็อยู่ของฉันอย่างนี้ ฉันแค่มีศักดิ์ศรีในตัวฉันเอง
เหรอ
ไม่ได้อยากใช้ผัวร่วมกับใคร
อ๋อเหรอ อืม อืมนึกว่ากลัวโดนกระทืบ
ไม่จำเป็นก็ไม่ได้อยากจะมีปัญหากับใครอ่ะชีวิตใครมันก็ชีวิตมันอ่ะไม่อยากมีเรื่องกับใครบอกตรงๆแต่ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับของของตัวเองถ้าอยากได้ก็เอาไป
กล้าเลิก อืม แล้วทำไมถ้าวุ่นวายถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ทำไมต้องมาอะไรกันมากมายขนาด
ไม่ใช่แล้วต่างคนต่างอยู่เธอกล้าพูดได้ไงอ่ะในเมื่อเธอบอกว่าเธอไม่เป็นเมียน้อยไม่ยอมรับเป็นเมียน้อยแต่เธอก็แอบไปหากันไง
ไม่ได้เป็นเมียน้อยเราก็แค่เป็นแฟนกันไม่ได้มาเป็นเมียน้อยเป็นเมียน้อยมันต้องมากกว่านี้
โอ้โห ถามจริงเหอะไม่อายเหรอว่าเป็นแฟนกับคนที่เขามีเมียแล้วอ่ะไม่อายเหรอรู้ว่าเขาอยู่กับเมียเขา
เมียน้อยมันต้องได้ทุกอย่างมันไม่ได้นี่มันไม่ได้อะไร
ไปโกหกพ่อแม่ตัวเองพี่น้องตัวเองว่าฉันน่ะไปลาวีกล้าพูดได้ไงอ่ะ
หรอ ใครอ่ะ
โอ้โหเธอสองคนนี่มันสุดยอดอ่ะ
ใครพูดอ่ะ อืม
คือทำเพื่ออะไรอ่ะ